สวัสดีครับผมก็วันนี้ผมจะมาทำคลิปรองเท้าถูก vs รองเท้าแพงนะฮะจริงๆผมเห็นหลายคนนะฮะอายุเยอะ แล้วไม่ใส่รองเท้าตัวท็อปอ่ะวันนี้ผมจะมาอธิบายว่ารองเท้าตัวท็อปกับตัวถูกเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงฮะ แต่ถ้าเป็นไปได้ฮะเอาที่กำลังเราไหวที่สำคัญต้องเป็นรองเท้าแบตเท่านั้นยี่ห้อไหนก็ได้นะโอเคฮะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง2รุ่นก็คือ DF01 Pro กับ DF01 Lite นะฮะก็คือเป็นตัวที่ เหมือนเป็น Takedown มีตัวท็อปแล้วก็มีตัว Takedown ก็ราคาต่างกันประมาณ 1,500 บาทไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเฮ้ยแม่งแตกต่างกันยังไง2ตัวนี้ครับคือรุ่นเดียวกันนะ2ตัวนี้คือทำมาเป็น Takedown กับตัวท็อปนะตัวนี้คือตัว Takedown คือ DF Lite ตัวท็อปก็จะเป็นรุ่น Pro นะเดี๋ยวผมให้ดูว่าแตกต่างยังไงเดี๋ยวผมดูจากพื้นก่อนฮะ เรามีเบงเหมือนกันเบงคือโฟมนะเป็นเทคโนโลยีของลีนิงนะเนื้อมันต่างกันเว้ยแต่ถ้าคุณมองผ่านๆมันไม่ต่างกันแต่ว่าเนื้อตรงเนี้ยมันต่างกันตัวสีขาวแล้วก็ตรงเนี้ยคาร์บอนตัวท็อปจะมีคาร์บอนตัว Takedown เนี่ยจะไม่มีคาร์บอนนะแต่ตรงเนี้ยถามว่ามีการบิดไหมมีแต่ตัวเนี้ยอาจจะใส่คาร์บอนเป็น1แผ่นถูกไหมแต่ตัวเนี้ยอาจจะใส่พลาสติกหรือวัตถุอะไรก็ได้ที่อาจจะเป็นคาร์บอนเล็กน้อยหรืออาจจะไม่ใช่คาร์บอนนะอาจจะมีตัวกันพลิกอยู่นะซึ่งถามว่าคาร์บอนเนี่ยตัวท็อปคาร์บอนแท้แน่นอนแต่ตัวถูกก็มีคาร์บอนนะแต่ถ้าตัวถูกแบรนด์อื่นๆหรือยี่ห้ออื่นที่ราคาแบบ1,000 2,000ส่วนใหญ่จะเป็นคาร์บอนเกรดล่างหรือจะเป็นคาร์บอนที่ทาสีนะจะไม่ใช่คาร์บอนแท้นะเนื้อรายละเอียดยางเหมือนกันฮะที่ต่างก็คือมีจุดนี้กับจุดคาร์บอนเนาะทุกอย่างคล้ายกันฮะแล้วก็ตรงนี้ฮะความเงาฮะมันจะต่างกันตรงเนี้ยจะไม่มีลูกเล่นตรงนี้จะมีลูกเล่นหน่อยนะส่วนรูระบายอากาศโอเคมีเหมือนกันนะโลโก้ก็จะมีแบบลูกเล่นนิดนึงนะให้แบบมีลวดลายนะส่วนตัวนี้ก็จะเรียบๆนะผ้าข้างหลังฮะจะเป็นเหมือนหนังออกเงาๆหน่อยนะแล้วผ้าเหมือนจะทอหนากว่านะแต่ตรงเนี้ยก็คือทำแบบเรียบๆไม่ค่อยมีอะไรนะไม่ค่อยแบบมีลูกเล่นเท่าไหร่ตรงเนี้ยเป็นยางตรงเนี้ยเป็นพลาสติกน่าจะช่วยเรื่องใดเรื่องหนึ่งด้วยนะเนี่ยผ้าตรงเนี้ยครับเห็นไหมมันจะไม่หนาเท่าตรงนี้เว้ยผ้าตรงเนี้ยมันจะแบบออกแบบบางๆหน่อยตรงเนี้ยอาจจะหนาๆหน่อยแล้วก็ตรงหนังตรงเนี้ยครับที่ผมบอกตัวเนี้ยมันจะแบบว่าเล่นสีหน่อยแต่ตรงเนี้ยไม่มีอะไรเลยก็คือหนังเปลือยๆนะข้างหน้าส่วนใหญ่จะคล้ายๆกันก็เป็นการถักทอฮะผ้าตัวนี้ถักทอมันจะหนากว่าตัวนี้ก็ถักทอเหมือนจะเหมือนกันทั้งรุ่นรองเท้าเลยนะตัวนี้จะถักทอหนาทั้งรุ่นรองเท้าเลยนะรอบรองเท้าใช้เหมือนกันใช้อันเดียวกันนะนี่คือข้อแตกต่างถามว่าเยอะไหม 1,500 บาทผมถือว่าค่อนข้างพอสมควรนะ ผ้าตัวนี้ผมคิดว่ามันน่าจะช่วยทำให้แบบรองเท้ามันนุ่มขึ้นนะนั่นแหละฮะถามว่าต่างไหมก็ต่างค่อนข้างพอสมควรนะอ่ะเดี๋ยวไปดูตอนที่ผมใส่กันว่าเฮ้ยตอนใส่แล้วผมเป็นยังไงนะอ่ะต่อไปเดี๋ยวผมมาใส่รองเท้าดูว่าเฮ้ยรองเท้าแพงกับรองเท้าถูกมันต่างกันยังไงฮะไปเดี๋ยวไปดูที่ผมใส่กันนี่ผมจะเลือกเป็นรองเท้าลีนิงนะเพราะว่ามันมีรุ่น Pro กับรุ่น Lite นะเดี๋ยวผมนึกถึงความต่างก่อน โอเครู้แล้ว ตัวถูกเนี่ยมันจะเหมือนจะบีบมากกว่านะแล้วก็ จะแข็งกว่านิดนึง แข็งกว่า เอาส้นลง โอเคเวลาเขาเรียกเวลากระต๊อบเท้าอ่ะ มันเหมือนมีความรู้สึกว่าโดนเท้านะแต่เนี้ยกระต๊อบแล้วเหมือนไม่ ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ ความต่าง 1,500 บาทเหรอสุดท้ายแล้วมันต้องใช้จริงด้วยนะแต่ถามว่าลองแล้วก็รู้สึกไหมรู้สึกเลยว่ามันต่างเหมือนคุณภาพอ่ะอันเนี้ย ดีกว่าเริ่มเห็นได้ชัดแล้วพอใส่นานๆมันเริ่มเห็นได้ ค่อนข้างชัดเลยอะว่าอันเนี้ย ดีกว่านะ ก็ถามว่า 1,500 รองเท้ามันใส่ได้2 ปีนะเพิ่มอีก 1,500 ซื้อตัวท็อปไปเลยดีกว่าอย่ามาซื้อตัวถูกๆเลย นะมันเจ็บแต่ว่าถ้าใครงบประมาณไม่ถึงอย่างน้อยอ่ะไม่ต้องซื้อตัวท็อปก็ได้อย่างน้อยขอแค่ซื้อรองเท้าแบต 1,000 2,000 ก็ได้แต่อย่างน้อยต้องเป็นรองเท้าแบตนะเพราะว่ามันต่างกัน นะอ๋อเวลาเหมือนจะล้มอ่ะ อันเนี้ยมันเหมือนรับน้ำหนักได้เยอะกว่า อันเนี้ยมันเหมือนพร้อมจะไปอ่ะผมว่าทุกคนตัดสินใจกันได้นะว่าจะเอาตัวท็อปหรือตัวถูกถ้าเป็นไปได้เอาตัวท็อปถ้าไม่ไหวจริงๆอาจจะเป็นตัว 1,000 2,000 แต่อย่างน้อยขอให้เป็นรองเท้าแบตยี่ห้อไหนก็ได้แต่ว่าเป็นรองเท้าแบตนะเอาที่เราชอบและเข้ากับหน้าเท้าเรานะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ
แล้วถ้าใครอยากจะสนับสนุนผมก็มีทาง Shopee Lazada Line Add และก็เพจนะฮะติดต่อได้ทุกช่องทางเนาะก็สำหรับใครที่มาร้านนะครับผมร้านเปิด 10 โมงครึ่งปิด 5 ทุ่มครึ่งนะฮะร้านอยู่ที่รามอินทรา31 แยก 6 อยู่ตรงข้ามกับคอร์ตทัมนะครับถ้าเป็นไปได้นะฮะถ้าจะเข้ามาร้านรบกวนโทรมาก่อนเนาะแล้วก็ตอนนี้ฮะร้านเรามีเครื่อง swing weight และสามารถมาวัดไม้ได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะหรือถ้าใครอยากจะช้อปปิ้งออนไลน์ก็สามารถรูดบัตรเครดิตออนไลน์ได้อยากจะสนับสนุนผมก็รบกวนอุดหนุนผมด้วยนะฮะผมวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ